สวัสดีคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน กลุ่มของเราจะมานำเสนอ คีตกวี คนสำคัญในยุคโรแมนติก บุคคลนั้นคือ Johannes Brahms Johannes Brahms เป็นหนึ่งในนักประพันธ์ดนตรีคลาสสิกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคโรแมนติก เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้สืบทอดทางดนตรีของเบโธเฟนและบัค ความสามารถของเขาครอบคลุมทั้งการแต่งเพลง การเล่นเปียโน และการอำนวยเพลง โดยผลงานของเขายังคงเป็นที่รู้จัก และเล่นกันอย่างแพร่หลายจนถึงปัจจุบัน
บรามเกิดในครอบครัวชนชั้นแรงงาน พ่อของเขาชื่อว่า Johann Jakob Brahms ซึ่งเคยเป็นนักดนตรีรับจ้างเล่นฮอร์นและดับเบิลเบส ส่วนแม่ชื่อโยฮันนา เฮนริเค คริสตินา นีเซน ซึ่งเคยเป็นแม่บ้านมาก่อนค่ะ โดยตัวของบรามนะคะ เริ่มเรียนเปียโนตั้งแต่อายุ 7 ขวบ ครูคนสำคัญในช่วงวัยเด็กมีชื่อว่าแอนดรัว มาร์เซน ผู้ที่ปลูกฝังพื้นฐานทางดนตรีอย่างเข้มข้น ซึ่งรวมถึงดนตรีคลาสสิกของบัค เบโธเฟน และโมซาร์ทค่ะ ในช่วงวัยรุ่นนะคะ บรามเคยแสดงดนตรีในบาร์ท่าเรือและโรงละครเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เขารู้จักดนตรีพื้นบ้านอย่างกว้างขวาง เช่น ดนตรียิปซีและฮังการีค่ะ
จุดเปลี่ยนสำคัญนะคะอยู่ในช่วงคศ 1853 หรือก็คือพศ 2396 บรามส์เดินทางไปเยี่ยมโรเบิร์ต ชูมัน และภรรยาคลารา ชูมัน ที่เมืองดิวเซลดอร์ฟ โรเบิร์ตประทับใจพรสวรรค์ของเขาจนเขียนบทความชื่อ Neue Bahnen ลงในนิตยสาร Neue Zeitschrift für Musik ยกย่องบรามส์ว่าเป็นผู้ถูกเลือกที่จะสืบทอดวิญญาณของเบโธเฟนค่ะ ความสัมพันธ์ของบรามส์กับครอบครัวชูมันโดยเฉพาะคลารา กลายเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลทางอารมณ์และดนตรีต่อชีวิต แม้ทั้งคู่จะไม่เคยแต่งงานกัน แต่ความผูกพันทางใจระหว่างพวกเขาลึกซึ้งกันมากค่ะ
ช่วงปลายชีวิตและความสำเร็จในปีพศ 2419 ถึง 2440 หรือในคศ 1876 ถึง 1897 นะครับ บรามเริ่มเข้าสู่จุดสูงสุดของอาชีพด้วยการประพันธ์ซิมโฟนีทั้ง 4 บท ซึ่งใช้เวลาหลายปีในการแต่ง ซิมโฟนี No. 1 in C minor Opus 68 หรือในคศ 1876 นะครับ ได้รับฉายาว่า Beethoven Tres เพราะมีแนวทางคล้ายคลึงกับเบโธเฟน ซิมโฟนีลำดับที่ 2 นะครับ จะเป็นซิมโฟนี No. 2 to 4 แสดงถึงความหลากหลายทางอารมณ์ตั้งแต่ความอบอุ่นแบบชนบทไปจนถึงความหม่นเศร้า เขายังแต่ง Violin Concerto in D minor Opus 77 ร่วมกับเพื่อนของเขาอย่างโจเซฟ โยฮันคิม และลำดับที่ 2 จะเป็น Hungary Dance ชุดเพลงยอดนิยมดัดแปลงมาจากทำนองของชาวพื้นบ้าน และก็ลำดับที่ 3 จะเป็น Intermezzi และ Rhapsode สำหรับเปียโนนะครับ
ถัดมานะคะจะเป็นวาระสุดท้ายของชีวิต Johannes Brahms ค่ะ บรามเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับในวัย 63 ปี ณ กรุงเวียนนาเมื่อวันที่ 3 เมษายน ค.ศ. 1897 เขาถูกฝังที่สุสานเซ็นทรัลเซเมเทอรี่ในเวียนนา ใกล้หลุมศพของเบโธเฟนและชูเบิร์ตค่ะ
นะครับ เป็นมรดกทางดนตรี ผลงานของบรามส์ถูกมองว่าเป็นสะพานเชื่อมระหว่างความเคร่งครัดแบบคลาสสิกกับความอ่อนไหวแบบโรแมนติก เขายึดมั่นในโครงสร้างดนตรีแบบดั้งเดิม ในยุคที่นักแต่งเพลงรุ่นใหม่อย่างลิชท์และวากเนอร์กำลังเปลี่ยนแปลงทิศทางของดนตรี เขามีอิทธิพลต่อคีตกวีรุ่นหลัง เช่น อาร์โนลด์ เชินแบร์ก ซึ่งเคยยกย่องว่าบรามส์คือนักแต่งเพลงโปรเกรสซีฟที่แท้จริง เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ